ผมขุนสยามพามูวันนี้จะพาท่านมากราบพระหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อหนุนดวงนะครับหลวงพ่อค้ำดวงแล้วก็มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มากราบไหว้หลวงพ่อทวดทรงช้างเอราวัณนะครับมาขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณหน้าเทวดาและหน้ายักษ์ปางปลดหนี้ได้นะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มารอดโบสถ์หนุนดวงชะตานะครับจุดนี้นะครับเป็นพญาช้างเอราวัณหรือพญาช้างทรง สามเสียนนะครับแล้วก็มีหลวงปู่ทวดท่านประทับอยู่กับพระอินทร์นะครับใครที่มาตรงนี้เขาจะนิยมนะครับนำรถนะครับมารอดท้องช้างเพื่อขอพรความมงคลเดินทางไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเสริมพลังแม่ยานางรถนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์และหน้าเทวดารุ่นปลดหนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าพลังงานดีมากครับตรงนี้ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมไหว้หน้าเทวดาด้วยนะครับแล้วก็มาทำบุญนะครับเพื่อเสริมดวงชะตาแก่ดวงของท่านเองนะครับ ต่อมานะครับเรามารอดโบสถ์นะครับการลอดโบสถ์นะครับต้องมีดอกดาวเรือง3แล้วก็เหรียญตามกำลังวันอย่างเช่นเราเกิดวันอาทิตย์ก็กำลังวัน6นะครับก็ดูเอาแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาเข้าไปในโบสถ์นะครับความเชื่อว่าใครที่รอดโบสถ์นะครับสิ่งที่ไม่ดีดวงตกหรือโดนคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายนะครับลมเพลมพัดก็สามารถมาตั้งจิตเดินรอบโบสถ์3รอบเพื่อถอนพลังงานไม่ดีครับเสริมความมงคลนะครับตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดครับหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อค้ำดวงหลวงพ่อหนุนดวงซึ่งผมบอกเลยว่ามีคนนิยมมาไหว้กราบบูชาและขอพรท่านสมหวังนะครับ